สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเย็นจะพามาต้มก๋วยจั๊บเนาะจ้ะเนาะ ก๋วยจั๊บญวนเนาะจ้ะ อันนี้ยายเย็นต้มต้มน้ำเนาะจ้ะเนาะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอา อ่า กระดูกหมูใส่เนาะจ้ะเนาะ กระดูกหมูใส่หรือเล้งเนาะจ้ะเนาะ เล้งเนาะ อ่า มาต้มแล้วก็ใส่รากผักชีเด้อจ้ะ ใส่รากผักชีแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็ทุบ อ่า กระเทียมใส่เนาะจ้ะเนาะ ต้มเป็นน้ำซุปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้มให้เขาเปื่อยจักหน่อยก่อน เราจั่งค่อยมาปรุงกันเนาะจ้ะเนาะ อ่า ต้มไปเรื่อยๆเด้อจ้า อ่า ต้มได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่า ถ้ามีฟองก็ ตักฟองออกเด้อจ้า ตักฟองเขาออกเนาะ ต้มให้หมูเปื่อยจักหน่อยก่อนจ้า ค่อยตักฟองออกเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ น้ำซุปจะได้ใสๆจ้า ขอบคุณ อ่า ทุกเสียงทุกสายทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ตักฟองออกเนาะจ้าเนาะ อ่า ต้มไปเรื่อยๆจ้า อันนี้ก็มาซอย หมูยอเนาะจ้าเนาะ ต้มน้ำซุปไว้ก็มาซอยหมูยอจ้า ใส่หมูยอนำเนาะจ้าเนาะ ใส่หมูยอใส่เลือดนำจ้า หมูยอนี่ก็แล้วแต่แล้วแต่จะจะหั่นแบบใดเนาะจ้าเนาะ จะหั่นแบบใดว่าจะเอา เราจะเอาแบบใดเนาะจ้า จะหั่นแบบยาวๆแบบน้อยๆสี่เหลี่ยมหรือลูกเต๋าหรือ แบบใดก็ตามใจชอบเนาะจ้าเนาะ หั่นหมูยอวนไปจ้า ขอบคุณที่รับชมเนาะจ้าเนาะ เป็นกำลังใจแรงใจให้กันตลอดมา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อ่า หั่นหมูยอเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นเลือด เลือดหมูเด้อจ้า เลือดหมูอันนี้คือ อ่า ยายเย็น ลวกแล้วเนาะจ้าเนาะ ลวกแล้วหั่นแล้ว เตรียม เตรียมใส่หม้อเนาะจ้าเนาะ เตรียมใส่หม้อ อ่านี่จะเป็นเส้น อ่ากวยจั๊บญวนเนาะจ้ะเนาะนี่คือไอ้ล้างน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะล้างน้ำแล้วเตรียมใส่หม้อจ้า ในระหว่างต้มน้ำซุปรอเนาะจ้ะเนาะจะมาเจียวกระเทียมจ้าเจียวกระเทียมหอมๆ กระเทียมเจียวเองเนาะจ้ะเนาะ จะได้หอมๆจ้า เจียวใหม่ๆกระเทียมเขาจะหอม เจียวไปเรื่อยๆจ้าเจียวกระเทียมต้องใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะ เริ่มหอมแล้วจ้าเริ่มหอมแล้ว อ่า กระเทียมยายเย็นจะได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จะตักออกพักไว้เราก็ไปเบิ่งน้ำซุปกันจ้า ใส่คะน้อก้อนเนาะจ้ะเนาะคะน้อ ไปสองก้อนสามก้อนเนาะจ้ะก็ตามด้วยอ่าซอสซอสปรุงรสซอสอ่าถั่วเขียวนี่แหละจ้า บ่ตายตัวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกับข้าวเนาะมีหยังเราก็ใส่ไปจ้าก็ตามด้วยอ่าซอสหอยเนาะจ้า ปรุงตามที่ใจเรา เราแซ่บจ้าเรามักแบบใดเราก็จัดเลยเนาะจ้าเนาะอ่าน้ำซุป จะได้แซ่บนัวๆเนาะจ้า อ่าผงนัวหรือผงชูรสก็ตามใจชอบเลยเนาะจ้าเนาะ จัดเลยค่ะ นี่คือน้ำซุปหมูหมูเริ่มจะเปื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะตุ๋นมาได้พักหนึ่งแล้ว อ่า นี่จะใส่อ่า ผง ปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ อ่าได้ที่แล้วก็เอา หมูยอลงไปเลยจ้าหมูยอลงไปต้มนำกันเนาะกับน้ำซุปเนาะ นี่คือเฮ็ดกินที่ที่ทำงานเนาะจ้ะเนาะพักเที่ยงกันเนาะพักเที่ยงเฮ็ดกินตอนเที่ยงกันจ้าแซ่บๆกัน เฮ็ดหม้อใหญ่เลยจ้ากินหลายคนเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บญวน อ่าใส่เลือดเลยจ้าเลือดก็ ต้มแล้วรอบนึงแล้วเนาะจ้าเนาะเอามาใส่ อ่า ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้าเรามักรสใดเนาะเอาแซ่บเลยจ้า น่ากินบ่ค่ะ หม้อใหญ่เลยเด้อจ้าหม้อใหญ่เลย อ่า ใส่เส้นเลยเด้อจ้าหม้อเดือดอีกรอบก็ใส่เส้นลงไปเนาะจ้าเนาะใส่เส้นนี่เส้นบ่ได้แช่เด้อจ้าเพราะว่าล้างล้างน้ำล้างแป้งออกแล้วก็ พักสะเด็ดน้ำไว้เนาะจ้าเนาะแล้วก็ มาใส่หม้อเลยจ้า บ่ได้ต้มโดนต้มนานเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นเขาจะจะเปื่อยจะเละเนาะจ้าเนาะ อ่าพอเอาใส่ได้สักพักแล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยจ้ากินได้เลยเนาะจ้าเนาะ อ่าแบบง่ายๆต้มกินกันแบบง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ก๋วยจั๊บญวนจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะจ้าเนาะมากินนำกันเด้อค่ะหม้อบักใหญ่เลยจ้าเบิ่งแหน่ น่ากินบ่จ้า นี่คือสุกแล้วเนาะจ้าเนาะนี่คือสุกแล้วใส่เส้นใส่เส้นไปสักพักหนึ่งก็เราก็ปิดไฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ อ่าบ่ต้องต้มเส้นเขานานดอกเส้นเขาจะเปื่อยตักใส่ถ้วยเลยจ้าเต็มถ้วยเลยค่ะ มากินนำกันเนาะจ้าเนาะ กินหลายๆคนก็แซ่บจ้า อ่า มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะจ้าเนาะปรุงเครื่องนี่ก็ใส่กระเทียมเจียวที่เจียวไว้เนาะจ้าเนาะ ใส่พริกป่น ใส่ อ่า น้ำตาลเนาะจ้าแล้วก็ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำส้มบ่มีบักบ่มีน้ำส้มก็ใส่ใส่บักนาวแทนได้เนาะจ้าเนาะแล้วก็ใส่ต้นหอมปรุงตามใจชอบเนาะจ้าเนาะน้ำปลาเนาะ อ่า หน้าตาออกมาแล้วจ้าเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมเนาะจ้าเนาะขอบคุณที่รับชมขอบคุณอ่าทุกเสียงทุกสายทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด อ่าติดตามกดกระดิ่งนำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ